คุ้มค่าคุ้มราคากับโปรนี้ฮะ ใครที่ยังไม่ได้กดกดได้เลยนะฮะ กับยาสีฟันดีเดนเปปเปอร์มินต์นะ ใครที่ปากเหม็นนะ มีกลิ่นปาก ลมหายใจไม่สดชื่นนะ มีอาการเสียวฟัน มีคราบพลัคคราบฟันนะ ฟันไม่ขาวนะ จัดไปเลยฮะ ตอนนี้จัดโปรอยู่ ห้า หลอดเต็มๆนะฮะ ในราคาไม่เกิน หนึ่ง ใบแดงนะนะใครอยากจะได้กดที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะ อย่าปล่อยให้ปัญหาสุขภาพปากสุขภาพฟันเป็นปัญหากับชีวิตของเรานะ ใครที่ปากเหม็นปากไม่สะอาดนะ ฟันไม่ขาวมีคราบพลัคคราบฟันมีอาการเสียวฟันนะ จัดไปฮะห้าหลอดเต็มๆใช้ได้ยาวนานคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะฮะดีเดนยาสีฟันเปปเปอร์มินต์ป้องกันฟันผุนะขจัดคราบพลัคคราบหินปูนต่างๆนะ ช่วยบรรเทาอาการเสียวฟันนะป้องกันฟันผุนะ มีฟลูออไรด์นะจัดไปเลยฮะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ กดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับ